สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดนะพี่นะราคาโปรโมชั่นอีกแล้วนะพี่นะสำหรับช่วงเช้าของวันพฤหัสครับผม ราคา200 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300 บาทเหมือนเดิมครับผม ช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม แล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวพีนี้ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นา2องค์300ครับผมจับคู่มาได้เลยนะพี่นามาเริ่มเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่1ครับผมนี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับผมนี่ครับรายการที่1นะพี่นะถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผม หรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะพี่นะจับคู่มาได้เลยครับผมวันนี้ก็คู่ละ300 บาทนะพี่นะ มีโปรโมชั่นมาให้อีกแล้วครับผมนี่ ครับนี่ รายการที่1ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2เป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะพี่นะนี่วัดดอนศาลาพัทลุงครับผมรายการที่2ครับผมนี่ เป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาครับผมนี่ ปี2520นะพี่นะ ครับรายการที่2ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนองค์นี้เป็นรุ่นเราสู้นะพี่นะ นี่ครับ รายการที่3ครับผมเนี่ย ครับรายการที่3ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่4เป็นเหรียญพระครูรอดครับผมเนี่ย เป็นเหรียญพระครูรอดรายการที่4ครับผม นี่ครับรายการที่4ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่5เป็นเหรียญพัดจีนวัดจุฬามณีนะพี่นะนี่ รายการที่5เป็นเหรียญพัดจีนวัดจุฬามณีครับผม นี่ครับรายการที่5ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่6องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ วัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะพี่นะชุมพรครับผมนี่ นะครับ เป็นรายการที่6ครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ครับผม นี่ครับปี17นะไม่น่าเนี่ย วัดเจ้าฟ้าสาราลอยครับผม รายการที่6ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7นี่ พระสมเด็จรายการที่7ครับผม
จะไปกัดพี่เขา
ครับรายการที่7ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8นี่เป็นรายการที่8นะพี่นะ ครับรายการที่8ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่9 นี่ครับรายการที่9ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วรายการที่10นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นรายการที่11เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรครับผม นี่ครับ รายการที่11ครับผมเป็นพระกิ่ง หลวงพ่อโสธรครับผม ครับผมนี่ องค์นี้รายการที่11นะพี่นะนี่ มีกิ่งดังนะพี่นะ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นนางกวัก รายการที่12นะครับเป็นนางกวักเก่านะพี่นะนี่ ปิดเขาเลี่ยมปิดนั่นหนังไว้นะพี่นะนี่ รายการที่12ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการที่13นี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการที่13ครับผม นี่ครับรายการที่13ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14ครับผมเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะวัดจุฬามณีครับผม รายการที่14เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีปี45ครับผมนี่ นะครับ องค์นี้รายการที่14นะพี่นะนี่ ครับวัดจุฬามณีนะพี่นะนี่ ปี45ครับผม นี่ครับรายการที่14ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15เป็นเหรียญ พระอาจารย์นำครับผมวัดดอนศาลานี่ รายการที่15เป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัด ดอนศาลาครับผม นะครับรายการที่15ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่16เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษนะพี่นะ นี่รายการที่16เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษครับผม ครับนี่ รายการที่16ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่17ครับรายการที่17ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่18องค์นี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะพี่นะนี่ หลังเป็นพระพุทธโสธรครับผมนี่ องค์นี้รายการที่18ครับผมนี่ เป็นพระพุทธชินราชครับผมนี่ครับ อีกด้านหนึ่งเป็นพระพุทธโสธรนะพี่นะนี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นพระปิดตาหลังแบบรายการที่19องค์นี้เป็น เนื้อโลหะนะพี่นะนี่ เป็นเนื้อโลหะครับผมรายการที่19ครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นรายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะพี่นะนี่รายการที่20ครับผม ครับรายการที่20ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่21ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่22องค์นี้จะออกวัดท้ายน้ำนะพี่นะนี่ ออกวัดท้ายน้ำอุดกิ่งครับผมนี่ กิ่งดังนะพี่นะ รายการที่22ครับผมรายการนี้ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นรายการที่23เป็นเหรียญอายุยืนหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุธนะพี่นะระยองครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญอายุยืนหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธระยองครับผม วัดมาบตาพุธระยองนะพี่นะ145ครับเลขโค้ด ปี2566นะพี่นะนี่ รายการที่23ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่24เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผม นะครับรายการที่24ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่25องค์นี้จะเป็น พระเนื้อผงคุกลัก ทางหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มนะพี่นะเนี่ย เป็นยันด้านหลังแบบนี้นะพี่นะเนี่ย นะครับ เนี่ยลองพิจารณากันดูก่อนนะพี่นะองค์นี้หมายเลข25ครับผม เนี่ย นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข25ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังหนังสือหมายเลขที่26 นะครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่26ต่อไปเป็นพระคำข้าว รายการที่27ครับผม พระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับรายการที่27ครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะรายการที่28นี่ครับรายการที่28ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่29นี่ครับรายการที่29ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการสุดท้ายครับผมรายการที่30ครับผม นี่ครับรายการที่30ครับผม200 บาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ